สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับที่จะมารายงานข่าวในโลกฟุตบอลให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับงานนี้ก็ลงทุนมหาศาลแต่ผลงานไม่บังเกิดนะครับเปิดเม็ดเงินแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่โซชาใช้มากกว่าหมื่นล้านนะครับกุนซือชาวนอร์เวย์วัย 48 ปีกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่แสนจะลำบากนับตั้งแต่นำปีศาจแดงแพ้ยับเยินแบบไม่นับญาติกับลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดสกอร์ 0-5 ที่สนามโอลด์แทร็ฟฟอร์ดซึ่งเป็นบ้านของเจ้าตัวนะครับเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาซึ่งสร้างความอัปยศอับอายอย่างมากให้กับสาวกเรดอาร์มี่นะครับเนื่องจากทีมรักไม่เคยแพ้เละเทะแบบนี้ต่อคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับความพ่ายแพ้ในแมตช์ดังกล่าวทำให้สถิติใน4เกมแมตช์ล่าสุดพวกเขาเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นโดยแพ้3เสมอ1ส่งผลให้ตอนนี้อันดับตารางร่วงชะลูดไปอยู่อันดับ 7 มีคะแนนตามหลังเชลซีจ่าฝูงถึง 8 แต้มเลยทีเดียวนะครับการมาของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนักสำหรับทีม Red Devil นะครับความล้มเหลวตั้งแต่ต้นฤดูกาลสร้างความไม่พอใจกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับทั่วโลกเนื่องจากโซชามีโอกาสจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากมายเลยนะครับแล้วก็ซื้อนักเตะระดับสตาร์เข้าสู่ทีมอย่างมากแต่ผลงานดันสวนกลับอย่างสิ้นเชิงจริงๆแล้วนับตั้งแต่ที่น้าลูกอมได้การแต่งตั้งจากทีมสโมสรให้คุมบางเหยียนผีแดงนะครับสโมสรให้การหนุนหลังมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเสริมทัพฉะนั้นจึงอ้างไม่ได้ว่าบอร์ดบริหารไม่สนับสนุนเขาแต่อย่างใดลองคิดกันเล่นๆนะครับว่าโซชามาคุมทัพเขาเคยใช้เงินในการทุ่มซื้อนักเตะที่มีราคาแพงมากกว่า50ล้านปอนด์หรือราวๆ 2,200 ล้านบาทได้แก่แฮร์รี่แม็กไกวร์85ล้านปอนด์บรูโน่ แฟร์นันเดส55ล้านปอนด์เจดอน ซานโช่73ล้านปอนด์แล้วก็อารอน วาน-บิสซาก้า51ล้านปอนด์ ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีนักเตะหัวหอก super sub อยากได้มาเสริมทัพแล้วก็อ้อนขอให้บอร์ดบริหารนั้นควักเงินซื้อราฟาเอล วาราน 42.7 ล้านปอนด์ส่วนในรายของคริสเตียโน่ โรนัลโดนั้นต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุของลูกหนังซึ่งพวกเขาจำใจต้องซื้อแต่โซชาก็ยินดีที่จะรับไว้เพราะค่าตัวแค่ 19.7 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับยังไม่หมดแค่นั้นแมนยูยังมีการเสริมทัพตามใบสั่งของโซชาอีกมากมายอามัดเดียโล 37 ล้านปอนด์ส่วนอเล็กเตลิสย้ายมาในราคา 15.7 ล้านปอนด์และฟากุนโด เบเยสตีนะครับเสนอราคามา 9 ล้านปอนด์แฟนผีโปรเจกต์คิดว่าหมดแล้วใช่ไหมยังครับเพราะถ้าหากยังไม่ลืมกันก็คงจะซื้อดอนนี่ ฟันเดอร์เบรกกองกลางอนาคตไกลของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับที่ย้ายมาสนิทกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยตอนนั้นพวกเขาทุ่มเงินซื้อมาถึง 40 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังพอที่จะทำเงินจากการขายนักเตะในยุคของโซชาได้บ้างนั่นก็คือการปล่อยโรเมลู ลูกากูให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ในปี 2019 และแดเนียล เจมส์ที่ขายให้กับลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,100 ล้านบาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้วแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้รับการสนับสนุนโซชาอย่างมากนะครับเต็มที่ด้วยเม็ดเงินในการลงทุนมากกว่า 312.1 ล้านปอนด์หรือราวๆ 13,732 ล้านบาท เป็นจำนวนเงินที่มากมายมหาศาลซึ่งหลุยส์ฟาวเก่าและก็มูรินโญ่ไม่เคยได้รับเงินหนุนหลังขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับดังนั้นอาจารย์หลุยส์กับเฮียมูสามารถนำความสำเร็จมาถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเบาๆอีกด้วยนะครับซึ่งก็มีการคว้าแชมป์ต่างๆมากมายโดยเหตุนี้สาวกเดอะเรดก็เลยมีความไม่พอใจนะครับด้วยการลงทุนแบบไม่อั้นส่งผลให้สวนทางกับฟอร์มที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับมันไม่สมเหตุสมผลจริงๆกับบอร์ดบริหารต้องพิจารณาตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพราะหากยังให้โอกาสต่อไปสถานการณ์เลวร้ายอาจจะบานปลายจนแก้ไขไม่ทันก็ได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของโซชานะครับซึ่งผลงานก็ตกต่ำอย่างมากนะครับถ้าเทียบกับเม็ดเงิน 1,300 กว่าล้านบาทนั้นโอ้โหอยากให้มาอยู่กับทีมอื่นบ้างจังเลยจะได้แบบมีทีมที่ดีขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้น้าอยู่ต่อกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต่อไปแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อกำลังใจกับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ